ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ใครที่เกิดวันศุกร์เรามาดูกันว่าเทพเทวดาอยากบอกอยากเตือนอะไรคุณนะคะ ก่อนอื่นพิมพ์ก่อนเลยว่าคุณเกิดวันศุกร์และตามด้วยชื่อนามสกุลนะคะ ให้คำทำนายนั้นสำฤทธิ์ผลนะคะ เรามาดูกันว่า ครูบาอาจารย์เทพเทวดาอยากสื่อสารอะไรกับคุณ Welcome Welcome กันเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเลิกน้อยใจกับเทพเทวดาได้แล้วนะคะเลิกน้อยใจกับครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางสักทีว่าแบบทำไมหนูขอหนูไม่ได้สักที ได้ยินเสียงหนูบ้างไหมทำไมไม่ช่วยหนูเลยไพ่ใบนี้คือคุณน้อยใจกับเทพเทวดาน้อยใจกับความดีบางครั้งรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ไม่ได้ดีไม่ทำดีแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่าค่ะอย่าค่ะลูกขาที่ผ่านมามันแค่บทเรียนในชีวิตของหนู คนทุกคนมีบทเรียนหมด และบทเรียนของหนูได้สิ้นสุดกันจบลงแล้ว และหนูผ่านบททดสอบ เมื่อที่หนูผ่านบททดสอบ บอกเลยว่า หลังจากเดือนนี้ไป หนูมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้มรดก มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้โบนัส มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ มีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัล มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะหนูได้รับพรจากเทพเทวดา เป็นของขวัญปีใหม่ เรียบร้อยแล้วจ้า เลิกน้อยใจได้แล้วนะคะ เด็กขี้น้อยใจนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไพ่ใบนี้ คุณได้ลืมตาอ้าปากแน่นอน คุณได้มีทั้งศักดิ์ทั้งศรีแน่นอนนะคะใครได้ไพ่ใบนี้พิมพ์เลยว่า ของขวัญปีใหม่จากเทพเทวดายินดีด้วยค่ะ